พี่เอกก็เป็นพยาบาลนะคะ พยาบาลวิชาชีพที่ทำงานทุกวันค่ะ มีเวลาน้อยมาก ก็ถามว่าวันหนึ่งถ้าเข้าเวรก็16 ชั่วโมงอะค่ะ แต่ 16 ชั่วโมงไม่ได้อยู่แค่ 16 แต่เราจะต้องยืดเวลาถ้าเรามีคนไข้หรือว่ามีอะไรเงี้ย แต่ว่าบังเอิญว่าเหนื่อยเหนื่อยกับงานนะคะ งานที่ระบบมันเปลี่ยน ยิ่งมีโควิดด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะต้องยิ่งทำงานเพิ่มขึ้นเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ 25 ปีที่เราทำงานมาเรามีความรู้สึกเราไม่ได้ดูแลครอบครัว ก็เลยอยากมีเวลาค่ะ ของพี่เอกมาจากอิสระทางด้านเวลานะคะ เวลาน้อยเราก็เลยอยากได้เวลาเยอะ ก็เลยมาเจอค่ะ1 ชั่วโมงเปลี่ยนชีวิต มันก็เลยเปลี่ยนให้พี่เอกสามารถอยู่ในออนไลน์พี่เอกไม่เป็นออนไลน์เลย แต่วันนี้เราเห็นแล้วว่ามันได้ เราอยากได้ และเราอยากได้มีอิสระในด้านเวลาของเราเราอยากไปไหนก็ได้ อยู่ตรงไหนเราก็มีเงินเข้าในหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตนั้นทำให้เรามองเห็นโอกาสค่ะ ก็เลยกระโดดเข้ามาเรียนออนไลน์100%พี่เอกเข้าระบบ100%เวลาน้อย เวลา2 ชั่วโมงค่ะต่อวันประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงต่อวันเนาะหรือบางวันไม่มีเวลาเลยเนาะติดเคสคนไข้ยาวจนแบบตัวเองแบบพับลงไปกับกองไปกับถามว่าวันนี้ทำไมพี่เอกถึงมีรายได้670,000ระบบค่ะ พี่เอกบอกเลยสำคัญมากๆ คือระบบของที่นี่ไลฟ์ติดไลฟ์ได้เงินล้านพี่เอกไม่ได้ทำอะไรนะคะ พอมีคนใหม่เข้ามาคุยสนใจค่ะพี่เอกเป็นความรู้แอปของเราทำอะไรได้ ให้ประโยชน์คุณได้ยังไงอ่ะถ้าคุณสนใจเข้ากลุ่มนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดว่าคุณจะสร้างรายได้กับมันได้ยังไง พอเข้าไปแล้วเขาตัดสินใจเองค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเขาเป็น user เราสอนให้เขาใช้แอป แต่ถ้าเขาอยากเป็นนักธุรกิจสอนให้เขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเองได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราคือที่ปรึกษา เราจะต้องรู้ให้จริง และรู้ให้ได้ว่าอันนี้ทำยังไง อันนี้ทำยังไง สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้ แล้วมีที่ไหนเรียนคะ กลุ่ม MT และกลุ่ม Skill Set พี่เอ็ดไม่ได้ทำอะไรค่ะ นอกจากเรียนในไลฟ์เท่านั้นทุกไลฟ์ไม่มีไลฟ์ไหนที่พี่เอ็ดไม่เคยเรียน จะไม่เคยเห็นพี่เอ็ดอยู่ในไลฟ์แต่พี่เอ็ดอยู่นอกไลฟ์ตลอดเวลา เพราะนั่นคือเวลาที่พี่เอ็ดจะนอนแล้วพี่เอ็ดดูไลฟ์นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่เอ็ดทำอยู่ทุกวันแล้วพี่เอ็ดได้รายได้670,000ค่ะคนที่บอกว่าไม่มีเวลาไม่จริงค่ะ ถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราอยากได้อะไร เวลามันจะมาให้เราทันที และทุกๆอย่างมันจะมาให้เราทันที จุดหมายของเราอยู่ที่ไหน เราจะรู้ว่าเราจะเดินไปถึงมันยังไง ฝากไว้ทุกคน